ค่ะสวัสดีเพื่อนๆท่านผู้ชมกันทุกๆคนเลยนะคะมาค่ะทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันที่เกม Mahjong Way หนึ่งกันอีกเช่นเคยเลยนะคะมาวันนี้ก็ได้เติมเครดิตกันเข้ามาที่ ห้าพัน บาทนะทุกคนนะมาเรามาจัดกัน bet ห้าสิบบาทเลยดีกว่าทุกคนไปค่ะลุยมีน้อยเล่นน้อยนะคะไปยังไงก่อนอึบอึบอุ้ยทุกคนอุ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยยังไงอือหือทุกคนทำไมเป็นอย่างเงี้ยเฮ้ยหรือเราต้องได้เพิ่ม bet ดีเนี่ยยังไงก่อนทุกคนเอาเลยไหมเลยเนาะ bet ร้อยหนึ่งปะมาโอ้โหยังไงโอ้โห bet ห้าสิบบาทเมื่อกี้น่าเกลียดมากเลยอะอือหือเฮ้ย scatter สองตัวนั่นไงเฮ้ยโอ้โหทุกคนล่อเราอีกแล้วเนี่ยเอ้ยห้าพันชั้นโอ้โหไม่ต่อด้วยยังไงรอดหรือจะล่วงทุกคนเนี่ยเฮ้ยยังไงเนี่ยโอ้โหมาเออขึ้นมาก่อนเอากลับมาก่อนนะกลับมาก่อนนะกลับมาก่อนกลับมาก่อนโอ้โหเออมันได้อย่างนี้หน่อยสิตายแล้วเมื่อกี้ bet ห้าสิบบาทโอ้โหน่าเกลียดมากอุ้ยสี่เหลี่ยมอุ้ยทุกคนเออให้มันได้แบบนี้สิไปค่ะทุกคนอยู่ต่อไม่รอดนะคะเนี่ยหมื่นห้าก็สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะทุกคนนะไว้เจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ